ไทยครับผม
ไซโบไซโบ
พี่ไทยมาแล้วใส่ จัมบี้ครับ
แดดเดียว
<laughs> เบบี้โบครับเบบี้โบ หลายขั้นแล้วกัน
โอ้ทีเด็ดโมเมนต์ปลาตาบอดนะพี่น้อง
ไม่ได้บอดนะครับไม่ได้บอด ไม่ได้บอดทุกพี่น้องเลย นี่ครับ
อู้ขนู
เฮ้ย ตัวนี้น่าจะ
โอ้ใส่บักเอฟเลยกิโลเก่า
<laughs> มาแล้วครับพี่เบนซ์ของเรา
ใส่กระสังหามันก่อน เจ้า ฮะ เจ้า อันตัวใหญ่อยู่ ใส่กระสังหาหมานมันก่อน เอาหมานมันก่อน มาจันตะ
แมน นั่นนะ
พอได้
มาครับ อ๋อ มาแล้วครับผม
ไซโบไซโบ
ไซโบครับผมโบโบครับ
ปลาตีก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับเนาะ พบพอกับช่องของบ่าวตาสารคามพมวลคือเก่าครับ มื้อนี้นะครับเฮามากันอยู่3คนนะครับเนาะมีบ่าวเบนกับบ่าวไว้ไว้นะครับ มื้อนี้เฮามาเล่นปลาบอครับผม เป็นบอของบอปลาปานี่นะครับเนาะ บางเพียนอยู่แถวเคหะนะครับ ไปครับ
ที่เกตนะไม่ใช่เบนซ์
<laughs> ไปเบิ่งน้ำกันครับผมว่าสิมี
โอ้จันตาเดี๋ยวแล้วไป
แต้ม มีแต้มมีตัวให้พี่ๆนาๆเบิ่งเนาะครับเนาะไปครับไปชมน้ำกันครับผม
โอ้ซื้อเอาซื้อเอาเดี๋ยว ใส่กระสังหาหมานก่อน เจ้า ฮะ เจ้า อันตัวใหญ่อยู่ ใส่กระสังหาหมานมันก่อน เอาหมานมันก่อน มาจันตะ
แมน นั่นนะ
พอได้อยู่
เอาหมานมันก่อน นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว
ถือหลายก็มู
เออ ว้า บรุษบรุษ บรุษ มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ว่าเป็นเบ็ดใหญ่ว่าวะ ไม่ใหญ่วะ
เออ โอ้ มาแล้ว
ว่างเบ็ดไปก่อน
มาแล้วครับ อ๋อ มาแล้วครับผม
ไซโบไซโบ
ไซโบครับผมโบโบครับ ตัวหน่อยวะ
ฮะ
ตัวหน่อยตัวนี้ตัวหน่อย
หลังเดียวเลยวะ
ใส่ปากข้อ
กล่องลางเลย
โอ้ ของแท้
ลางเลย
โซ่ไหนเด้อโซ่ไหนเด้อ หายขั้นแล้วกัน
โอ้ทีเด็ดบ่แม่นปลาตาบอดนะพี่น้อง
ไม่ได้บอดนะครับไม่ได้บอด ไม่ได้บอดทุกพี่น้องเลย นี่ครับ
อู้ขนุน
ตัวนี้น่าจะ
โอ้ใส่บักเอฟเลยกิโลเก่า
<laughs> มาแล้วครับพี่เบนซ์ของเรา มาแล้วครับ
ขันไปออนไปก่อน มีที่ภาพ
งูตีหน้ามึมๆมาเลย
โอ้ยหลอกไม่ได้เบอร์5,000พอดีเล่นบาบอ
ว่า โอ้จัง
โอ้โห
จัง
เดี๋ยวเอาส่วนอะไร โอ้ยไป2 โล
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยดวงหน่อยกับเสียวใดเด้
นี่ครับผม
ตัวใหญ่แห้ง
ไอเบนครับมาอีกแล้ว
ประมาณ 2 กิโล
อุ้ย จัง
ผมว่าอย่างไหนอย่าบอกว่าเหงื่อข่อยเหงื่ออย่าง
เจ๊
โบเตะบ่ได้เด้ออาจารย์เตะ
มาแล้วครับ
ไงใส่2 โล
ไอ2 โล
โอ้โห มาต้อง เฮ้ยมึงรุดเจอเบ็ดรุ่นนี้
มาอีกแล้วกัปตันโซ่เลยหอยเบน เอาไปโซ่เลย ประกาศตาม
ตามเรา
สีกันเลยของไอเบน
สำคัญ
ซ้ำกันเลย
คนที่มันสนอง
ดูตรงนี้นะจะได้โตนะ
โอ้สีก็ขับไปมั้ง พี่เบนมาอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนนะ เออ คนดินเฮาก็เมื่อตอนนั้นตัวได้หลายเลยไหมอย่างยัง
ไอ้นี่เว้ยบ่ทันได้ปลาใส่กินเบ็ดอยู่
เอาท่านในตู้อยู่
ไม่ทันได้กินเบ็ดอยู่หน่อยเว้ย
กินได้แต่มันน้อยเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
บ่ปานใดวะ อะไรอยู่
เอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้กับเด็กของเขา
มาแล้วครับโอ้
ไปโลนึงแล้วจริง
เดี๋ยว
หลายตัวแล้วตัวหน่อยนะ
เอ้ยจัง
นั่งจอบ่ทันโดน
จัง ด้านในประตู ตัวน้อยเว้ย สมหุ่นเลยเว้ย
มันปลาข้องบ่
ปลาคอง
นี่หลากแมงมาเลยตีนทองมาเลย
มันปานนั้นละ
ตัวใหญ่วะน่ะ
โอ้ยนี่เลยใส่งามเลยนี่ว้ามาแล้วครับมาแล้ว
เอาอีก
ฮะ
เอาไปก่อนเนาะ
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนเลยฮะ
งามอยู่
จะหน่อยดิ
อ๋อคลิปจากจำนวนมืดเนี่ยนะครับเด้อ มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ
เอาอีกแล้ว
ตอน ฮะ สั้นคัดเอาก็ได้ ปล่อยเลยก็ได้ ครับเฮาคัดใส่เอานะครับเนาะเพราะว่า อ๋อไปแล้วครับผม
ไวๆครับไวๆครับ
ไปมาแล้วครับผม
ระบุดแล้ว ไปคอยนี่ปล่อยหลอกมันไม่ต้องคืน ใช่ล่ะป่ะ
ทำตากูแห้ง
ไปบู
มาแล้วครับ
โอ้ลุกขึ้นหน้ามืดเลยวะ
กล่องคนสักกล่องนี้นะ
โอ้ย ลุกขึ้นหน้ามืดแต่มาตัดออกกันเนาะ
มาตัดแล้วเนาะตัดท้ายนี่
ปล่อยไว้เดี๋ยวไว้ลุกไว้เสียใจ ตัวเลย พ่อป่า เฮ็ดดีจังบักสัง
กระนุยนะ
กระนุยนั่นลุดแล้ว
อ๋อ
เหยียบรถ
จับปากมัน
พวกก้อนนั่น
จับปักปัก
โอ้มือ เอ๊ะ
อันนี้
สายหาเนาะมากับสายหา
ฮาตลอดครับ
สายหาอย่างเดียว
มานั่งนี่มานั่งนี่
เอาบ่ครับผมตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่
นี่ตัวยังไงวะ
เอาเบ็ดลงต่ำ
เอาอยู่มันไหล เอาแล้วตัวหนึ่งพอแล้วเราเข้าใจแล้ว
หมุนนี่หมุนอย่าง หมุนหมุนลงมาอีกหมุนเลยนะ พอละมั้ง
พอแล้วมั้ง ปล่อยไป ปล่อยไป
ฮะ ต้องปล่อยแล้ว ว่าไปเบิดละ พี่น้องเอ้ย เราก็ท่านในหลากเลยจะโตว่ะ เดี๋ยวหลากอีกก้อนจะโต
ครับ สุดยอดเลยครับ
2 โล
ตัวละ2 โลคนละตัวนี้ไป ขอซื้อซะ
แกงของมันลาบ
ชัดป่ะเฟรมเบ็ด
ชัดอยู่ชัดอยู่โอ้บ่าวตาเลยตัวอย่างเบลอเบล่าเลย
สุดยอดเลยครับผม
2 กิโลผ่าน
ครับผมบ่อนี่บ่ผิดหวังครับบ่อปลานี่ครับผมมาเลยครับ
ถ้าซ้ายบ่ห้านี่มาบ่ได้เด้
นะครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับผม บ่อตกปลาปลานี่นะครับ บางเพรียงนะครับ ฮะ
ลูกไว้บ่
จังหวะ มาแล้วครับผม โอ้ นี่นะครับ ถือว่าได้การอยู่นะครับเนาะ สำหรับ ผู้ใดนะครับเนาะอยากมา บ่อเป็นบ่อตกนะครับเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ บ่อเพิ่นกับกว้างใหญ่ไพศาลครับผม โยนได้ แบบเต็มไม้เต็มมือครับ นี่ผม พี่ๆนักตกปลากะมาหลายครับผม
คลองธรรมชาติสวย น้ำไหล
<laughs> บ่อปลานี่ครับผม อยู่บางเพรียงครับ เคหะเนาะ มันบอกครับผมแถวเคหะนะครับเนาะ จังกะ search หาใน Google มาเลยครับผมบ่อตกปลาป้านีครับผม ขึ้น map เลยนะครับ
เหงื่อ
สุดยอดครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ โอ้ ใส่2โลก็มีครับ โลกว่า2โล ครับมื้อนี้เฮากับศิลากันไป ด้วย ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับผม
ลุยนั่น
นี่ครับบรรยากาศทางหลัง ครับผม มื้อนี้เนาะกสิลากันไป เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ถือว่ามื้อนี้มาแบบ บ่พลาดครับมื้อนี้ครับบ่พลาดหมานครับหมาน สำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมาชมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมบาวตาสารคามพาหมวนะครับเด้อ
ได้เจอเป็นเหยื่อ
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานลองเหยื่อจะทำคลิปต่อๆไปผมสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันลงช็อตนะ